สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Lumixfriend วันนี้ admin จะมาแนะนำการตั้งค่าฟังก์ชัน Focus Switching for Vertical and Horizontal ฟังก์ชันนี้จะเป็นการตั้งค่าการจดจำตำแหน่งของจุดโฟกัส เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองของการถ่ายภาพ เช่น จากการถ่ายภาพแบบแนวนอน เปลี่ยนเป็นการถ่ายภาพแบบแนวตั้ง ปกติแล้วหากเราไม่มีฟังก์ชันนี้ เราจำเป็นต้องปรับจุดโฟกัสใหม่ทุกครั้ง เมื่อเราเปลี่ยนมุมมองการถ่ายภาพ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าฟังก์ชันนี้เราจะเปิดใช้งานต้องทำอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นให้เพื่อนๆกดเข้าเมนูกล้อง แล้วก็เลื่อนไปที่สัญลักษณ์ฟันเฟือง จากนั้นเราก็เข้าไปที่หัวข้อโฟกัส แล้วเข้าไปเปิดฟังก์ชัน Focus Switching for Vertical and Horizontal ให้เป็น On ซะ ฟังก์ชันนี้จะใช้งานร่วมกับ AF Mode ดังต่อไปนี้ โฟกัสแบบ Face Detection โฟกัสแบบ One Area Plus โฟกัสแบบ One Area และโฟกัสแบบ Pinpoint ในส่วนของโฟกัสแบบ Face Detection นั้นจะทำงานก็ต่อเมื่อเรา touch โฟกัสที่หน้าจอของกล้อง ให้เป็นโฟกัสแบบ One Area ก่อนนะครับ และถ้าเพื่อนๆใช้งานในโหมดวิดีโอ จุดโฟกัสจะเปลี่ยนก่อนที่เราจะกดบันทึกวิดีโอเท่านั้น หากกดบันทึกวิดีโอไปแล้ว จุดโฟกัสจะไม่เปลี่ยนนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับการแนะนำการตั้งค่าฟังก์ชัน Focus Switching for Vertical and Horizontal หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Lumixfriend ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ admin ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ